เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านพันเมืองส่งต่อเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝาก กับประวัติบ้านตำนานเมือง แต่ละชุมชนแต่ละพื้นที่ในแถบถิ่นดินอีสาน สำหรับคลิปนี้นำเอาบรรยากาศสองฝากฟังทางของตลาดหนองแก มานำเสนอสู่ท่านผู้ชมตลาดหนองแกถือว่าเป็นตลาดชุมชนเก่าแก่อีกหม่องหนึ่งตามสายทางที่มีความเจริญเติบโต ควบคู่มากับชุมชนหลัก ด้วยที่ตั้งของชุมชนมีถนนหลวงสายสำคัญตัดผ่านผ่าน เป็นจุดพักรถของการคมนาคมขนส่ง ตรงนี้หม่องนี้แหละครับก็เลยเฮ็ดให้ มีการค้าการขายเกิดเม็ดเงินสะพัด ผู้คนในท้องถิ่นกะ มีอาชีพเสริมที่หลากหลายออกไปนอกจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เท่าๆที่ผมจำความได้นะครับตั้งแต่ น้อยๆถนนมะลิวัลย์ ยังบ่มีการขยายเส้นทางออกเป็นสี่เลนหกเลนคือสมัยปัจจุบันนี้ เป็นเพียงทางสวนเลนธรรมดาในยุคนั้นสมัยนั้นก็เรียกว่า บ่มีฮอดไหลทางหลักครับ มีหลุมที่ทางลาดยางได้ หลุดได้ล่อนออกเป็นหม่องเป็นบอนให้เห็นอยู่ปะปายสมัยนั้นการเดินทางก็ มีตกหลุมตกบ่อแหละครับ ตลาดหนองแกกับเป็นหม่องหนึ่งครับที่มีพ่อค้าแม่ขายออกมาขายสิ่งขายของผู้คนควักไขว่ ด้วย รถยนต์ยวดย่านต่างๆนะครับแวะมาจอด พักจอดเซา กินข้าวกินน้ำบ่ว่าสิเป็นรถบรรทุกรถโดยสารสายชุมแพภูเขียวภูเวียงเมืองเลยหล่มสัก โดยเฉพาะแล้วนะครับตลาดหนองแกหม่องนี้ กะ ตามที่สังเกตนะครับน่าสิเป็นที่อยู่หรือว่าที่พักของเจ้าของบริษัทเดินรถก็ว่าได้ เพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาก็สิเห็นรถบัสจอด ในอู่บริเวณแถวนี้ประจำครับ ด้วยเหตุนี้แหละครับ อาจสิเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับที่เฮ็ดให้ หนองแกกลายมาเป็นชุมชนตลาด ตลาดหนองแกนี่อยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ เพิ่นได้มีราชกิจจานุเบกษาเล่มที่แปดสิบหกตอนที่หกสิบสอง ลงวันที่แปดกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสอง ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่มิถุนายนปีสองพันห้าร้อยสิบสองให้เป็นสุขาภิบาล จากนั้นก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงยกฐานะขึ้นจากสุขาภิบาลตำบลมาเป็นเทศบาลตำบลหนองแก เมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีพื้นที่ครอบคลุมทั้งหมด สองจุดห้า ตารางกิโลเมตร ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง ไร่เศษ ตลาดหนองแกนี่ก็ ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของอำเภอหนองเรือ นะครับห่างจากตัวอำเภอหนองเรือนี่มาประมาณสิบหกกิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดขอนแก่นนี่หกสิบกิโล นะครับตั้งอยู่บนทางหลวงหมายเลข สิบสองนั่นแหละครับหรือว่าถนนมะลิวัลย์ ห่างจากจังหวัดเลยกะ ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรห่างจากกรุงเทพกะ ราวห้าร้อยเก้ากิโลครับ อันนี้คือ บริบทชุมชนตลาดหนองแกนะครับซึ่งเป็นชุมชนเศรษฐกิจอีกหม่องหนึ่ง นะครับที่ถือกำเนิดเกิดขึ้นมีการพัฒนามี ความเจริญควบคู่มากับ โตอำเภอหลักนะครับได้นำพี่นำน้องมา เบิ่งบรรยากาศพร้อม เรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของเพิ่นแล้วก็สิได้ลาพี่ลาน้องหลักครับไปพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ